แต่ต้มยำแต่ละร้านก็จะรสชาติก็อาจจะผิดแผกแตกต่างไปแต่นี่ว่าคนงานเขาต้องการเชฟไปจากบ้านเรา เชฟหรือพ่อครัวนี่ยังได้ใบอนุญาตนะครับ
ครับ
แต่ว่าทีนี้คนเสิร์ฟคนมาเลนี่จะไม่ทำงานประเภทเสิร์ฟก็เลยไปหาคนอินโดและต้องการคนไทยไปเสิร์ฟ แต่ปรากฏว่าคนไทยพนักงานเสิร์ฟนี้ทางการมาเลยังไม่ให้ใบอนุญาตนี่คือปัญหาส่วนหนึ่งที่ตามมาแล้วก็ในสุดเข้าไปกวาดตามร้านต่างๆก็ปรากฏว่าเป็นความผิดทำงานไม่มีใบอนุญาต
เห็นบอกพวกนี้มีเป็นหมื่นๆคนเลย
โอเป็นหมื่นครับอันนี้เพราะร้านอาหารไทยเราตามตัวเลขจากสมาคมร้านอาหารไทยเรามี
ฮะ
8,000 กว่าร้าน
ครับ
8,000 กว่าร้านเฉลี่ยร้านละสัก5คนเป็นคนมันก็เกินหมื่นใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นไหมฮะนี่มันถึงมีปัญหามากแล้วก็ปีหนึ่งก็ถูกทางการตม.เพราะว่าเป็นความผิดลักษณะเช่นนี้การไม่ทำงานไม่มีใบอนุญาตเป็นความผิดกฎหมายเข้าเมือง
ครับ
ความผิดก็คือถูกจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ครับ
นะฮะอันนี้ผมคิดเป็นเงินไทยเลยนะครับ
แต่ที่เรื่องรุนแรงมากในขณะนี้ก็คือ มาเลเซียเอาจริง
มาเลเซียเอาจริง
เข้มมากเที่ยวนี้
เข้มครับเขาพยายามที่จะกวาดล้างคนทำงานผิดกฎหมายนี้ออกไปนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่อยากจะเตือนอยากจะให้พี่น้อง คนไทยเราที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศได้รู้ตัวเพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนก็คือเรื่องการไปทำงานนวด นะครับนวดเนี่ยผิดกฎหมายแน่ๆนะครับเขาจะให้เฉพาะผู้ที่มีใบอนุญาตแล้วก็เป็นนวดระดับสปาในโรงแรมเท่านั้นแต่ที่ถูกจับส่วนใหญ่จะไปนวดในร้านนวดทั่วไป ร้านนวดทั่วไปที่เขาใช้คำว่าร้าน reflexology ร้านผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการทำงานนวดแบบแอบแฝงพวกนี้ใบอนุญาตนี่จะมีน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยไปทำงานประเภทนี้ก็เรียกว่าหลายพันคน อันนี้ถูกจับมากที่สุดรองจากโคโยตี้
อ่า
นะครับประเภทหมอนวดทั้งหลายแหล่นะน่าเป็นห่วงมาก
อ่า
ปี 2554 ทางสถานทูตได้ไปช่วยคนไทย เจรจาอะไรพ้นได้ให้พ้นเนี่ยทั้งหมด 506 คนปี 2554 นะครับที่เราส่งมีประเภทร้านอาหาร
ครับ
ประเภทนวดประเภทโคโยตี้และประเภทลูกเรือประมงรวมแล้วนี่506 คนปี 2554 ปี 2553 ประมาณ 800 กว่าคนตัวเลขลดลงนะครับ53 นี่ 800 กว่าคนพอปี 54 เหลือ 506 คน ปี 55 เริ่มต้น 2 เดือนถูกจับแล้ว100 กว่าคน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าคนไทยเข้าไปโดยที่ไม่มีความรู้ ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของเขา อาศัยช่องว่างระหว่างไทยกับมาเลที่เรายกเว้นวีซ่า30 วันนี่แหละเข้าไปแล้วก็ไปทำงานซึ่งอันนี้เรียกว่าไป ฝ่าฝืนกฎหมาย abuse law เขานะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงคือเขาให้ไปเที่ยว30วัน นะครับแล้วก็ไปทำงานจ็อบเขาเรียกว่าจ็อบเข้าจ็อบออกนะครับแต่ว่าพี่น้อง3จังหวัดภาคใต้นี่ที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างนึงคือว่าบางคนไม่ใช้พาสปอร์ตครับ เขาเป็นประชาชนในจังหวัดชายแดน
ของ
ครับ
ใช่ไหมเป็นของสัญชาติ
ตาม ไม่เชิงสองสัญชาติแต่ว่าเขาจะขอใบผ่านแดนแทน
อ๋อฮะ
ใบผ่านแดนนี้ออกโดยกระทรวงมหาดไทยออกโดยอำเภอจังหวัดชายแดนออกให้แก่คน ชายแดนเพื่อเข้าไปเยี่ยมญาติไม่เกิน25กิโล ปรากฏว่าพวกพี่น้อง3จังหวัดเนี่ยใช้ใบผ่านแดนนี่ไปถึงยะโฮบารูไปถึง 500-600 กิโลเมตรก็เป็นความผิดแหละครับ อันนี้ก็ผิด ปัญหาพี่น้อง3จังหวัดก็เลยเกิดจากการถือใบผ่านแดนแล้วไปเกิน25กิโลด้วย
ทำไมถึงไปยะโฮฮะ
ก็คือไปทำงานร้านอาหารต้มยำไงครับ
อ๋อ
เรียกว่าเกิน25กิโล
แต่ที่นั่นก็มีคล้ายๆกับแหล่งบันเทิงคล้ายๆกับพัดพงของเราอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ที่ รัฐยะโฮหรือเมืองหลวงของรัฐยะโฮเรียกว่ายะโฮบารูเนี่ยเขากำลังพัฒนาให้เป็นเมืองเศรษฐกิจและติดกับจังหวัดประเทศสิงคโปร์คนสิงคโปร์จะข้ามมาเที่ยวมีถนนบางสายเรียกว่าถนนฮอลลีวูดนะครับก็เหมือนพัทธงเหมือนกับพัทยาบ้านเราเลยนะครับแล้วก็เมื่อตอนมกราคมจับไป36คนที่ยะโฮบารูเนี่ยเป็นโคโยตี้กับนักร้องครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยกลับหมดแล้วนะครับผมส่งผ่านชายแดนเมื่อกลางเดือนกุมภาก็15คน ที่พ้นโทษจากรัฐยะโฮบารูก็ส่วนใหญ่ก็เป็นโคโยตี้ซึ่งผมไปเยี่ยมไปเจรจากับทางเจ้าของร้านเลยว่าทำไมเอาคนของฉันมาแล้วก็ไม่ดูแลเขาเขาก็บอกว่าก็ตำรวจบุกมาไม่รู้ตัวเลยรวบไปทั้งหมดเลยคนไทย36คนเมื่อเดือนมกราคมนะครับ
นี่มีอีกเยอะไหมฮะที่นี่
มันมีร้านสถานบันเทิงมากที่ยะโฮเนี่ยนะครับผมว่าผู้หญิงไทยที่ไปนวดเอยไปเต้นรำหรือไปเต้นโคโยตี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีหลายร้อยคนที่ยะโฮมีผับเยอะมาก
ตอนนี้ก็ยังกวาดอยู่
ตอนนี้ก็ยังกวาดอยู่ยังจับ
อีกที่จุดหนึ่งที่กวาดหนักนอกจากกัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็เห็นว่าโกตาบารูใช่ไหม
ครับโกตาบารูก็ในเมืองหลวงของรัฐกาลันตันนะครับโกตาบารูนี่มีสถานบันเทิง โกตาบารูนี่มันจะง่ายคนไทยจะข้ามน้ำเข้าไปเลยไปที่โกตาบารูนะครับแล้วก็สถานบันเทิงแต่ก็ยังไม่มากเท่าในกัวลาลัมเปอร์แล้วก็ปีนังนะครับปีนังตอนนี้เขากำลังจะกวาดจับเหมือนกันนะปีนังก็มีสถานบันเทิงประเภทนี้นะครับ
ครับ ครับก็เห็นว่าหลายเมืองเลยใช่ไหมฮะ10 กว่าเมือง
เมืองหลักๆเลยเมืองอีโปนี่ก็เมื่อเดือนกุมภานี้ก็ได้ช่วยผู้หญิงไทยที่ถูกจับที่เมืองอีโปรัฐเปรักนะครับอันนี้ก็ทั้งนักร้อง
ตอนนี้
นักเต้นนะครับหมอนวดเนี่ยช่วยกลับไปแล้ว10 กว่าคนที่เมืองอีโปเนี่ยนะอันนี้รัฐเปรักนะครับแล้วก็รองลงมาก็คืออย่างที่พูดไปแล้วคือเมืองยะโฮบารูนี่จะมากรองจากกัวลาลัมเปอร์ กัวลาลัมเปอร์นี้เรียกว่ามากอันดับหนึ่งในเรื่องการไปทำผิดกฎหมายในเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ที่จับไปนี่คือเขาจะติดคุกก่อนหรือปรับก่อนหรือว่าส่งกลับมาเลยฮะ
ก็ ขบวนการตามกฎหมายของเขาอำนาจของเจ้าที่ตำรวจนะครับมีอำนาจควบคุมได้ไม่เกิน28วันใช่ไหมครับบ้านเรานี่แค่ประมาณ10กว่าวันก็ต้องฟ้องศาล 12วันใช่ไหมแต่มาเลเซียให้อำนาจตำรวจคุมขังได้ถึง28วันถ้า28วันแล้วถ้าทำไม่เสร็จถ้าฟ้องศาลไม่ทันก็ต้องปล่อย
2วัน 12 วัน
ก็เลยเกิดช่องว่างระหว่างควบคุมตัว28วันนี่มีการไปจ่ายใต้โต๊ะบ้างอะไรนี่เป็นเรื่องจริงนะครับคนที่ออกมาแล้วนี่มาสารภาพกับสถานทูตว่าโอ้บางทีต้องจ่ายพิเศษต่างๆเพื่อให้คดีมันเร็วอย่างนี้เป็นต้น
ข่าวท่านผู้ชมคุณวิทูลฟังท่านอัครราชทูตสมพงษ์ที่ดูแลคนไทยในกัวลาลัมเปอร์พูดแบบนี้แล้วเป็นห่วงเลยนะคะเพราะว่า
ครับ สะท้อนใจเลยนะ
คนไทยที่ไปทำงานแล้วไม่เข้าใจไม่มีความรู้กฎเกณฑ์ของประเทศนั้นๆเนี่ย อันตรายนะคะเพราะว่าอย่างกัวลาลัมเปอร์ที่เขากวาดล้างเขาใช้คำว่ากวาดล้างเมื่อกี้ตำรวจมาเลเนี่ย2 เดือนปี55เนี่ย100
ใช่ กวาดล้างเลย ใช่
กว่าคนละ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าคนไทยกำลังหนีกันหัวซุกหัวซุน
อืม
นะครับอาชีพโคโยตี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับหมอนวด
ค่ะ
ทำต้มยำ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็อาชีพต่างๆที่ไปอยู่มาเลเซีย
โอ้หลากหลายเลย ค่ะ หลากหลายเลยแล้วก็แต่ละอาชีพที่คุณวิทูลบอกไปนะคะลุงแจ่มเราบอกมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะว่าจะมีอาชีพอะไรอีกแล้วก็เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเตือนกันด้วยนะคะในช่วงหน้าว่าทำยังไงนะคะถ้าเกิดจะกำลังจะไปทำงานต่างประเทศไม่ให้ถูกออก
ครับ อืม อืม คราวหน้ายิ่งสำคัญ
ค่ะ
ตอนนี้มีหญิงไทยที่ถูกหลอกไปขนยาเสพติดรอโทษประหารชีวิตนะครับ 36 คน
ค่ะ ได้ค่ะ
สูงที่สุด
ใช่ค่ะ
ครับ
งั้นพักกันสักครู่นะคะกลับมาลุงแจ่มออนแอร์ในช่วงหน้าค่ะคุณเป็นต่อค่ะ